ในช่วงหน้าหนาวแบบนี้ ใครๆก็มักจะไปเที่ยวถ่ายรูปกับสวนดอกไม้มาลงโซเชียลกัน และวันนี้ The Icon Family จะพาทุกคนไปถ่ายรูปกับสวนดอกไม้หลากหลายสีสันท่ามกลางหุบเขา พร้อมด้วยคาเฟ่สไตล์เกาหลีย้อนยุคกับที่นี่เลย วอนแดซอง <laughs> ชื่อเกาหลีซะไม่เมีย
ตอนนี้เราอยู่กันที่หน้าร้านคาเฟ่นะคะ วอนแดซอง
ชื่อเกาหลีเชียว
อืม
เขาได้รับฉายาว่าเป็นเกาหลีแห่งเมืองกาญจนบุรี อันดับแรกเราก็ต้องไปซื้อตั๋วนะครับผมไป่
ใช
อันนี้ที่เรามาซื้อตั๋วนะครับ ราคาตั๋วเป็นยังไงบ้างครับผม เจ็ดสิบครับผมเด็กสามสิบอันนี้เด็กเด็กเด็กไหมอันเด็กดูนะ
นี่
อ่าเด็กสามสิบอ่ารวมเป็น
รวมเป็น
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบอ่าโอเคครับอ่ารับตั๋วหนูรับตั๋วไปลูก ไป นี่โอ้โหเป็นไงล่ะเจอกำแพงเข้าไปโคเรียเลย อันนี้อ่านว่าอะไรครับ
วอนแดซอง ชื่อคาเฟ่
<laughs> น่าจะใช่ น่าจะใช่ไม่มั่นใจเหมือนกัน
เชจูไอซ์แลนด์
เชจูไอซ์แลนด์เหรอ
แอนกาญจนบุรีนะคะป้า
อือหือ เหมือนไหมเหมือนไหม
ทุ่งดอกไม้ทุ่ง
งูอายปอม
โอ้ยเอาเดินตามทางไป
ดอกไม้
โอ้ยที่นี่ ลงทุนนะ
มีโมอายปลอมด้วย
โมไอปลอมไหนอ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเอ้ย โอเคดีนะแล้ววันนี้แสง ดีด้วยไม่ร้อนนะครับเอาแล้ว ถ่ายสนุกวันนี้ถ่ายสนุกอันดับแรกเดี๋ยวเรา หาของกินก่อนเลยดีกว่าเพราะว่า ยังไม่ได้กินข้าวเช้าอะไรกันมานะครับ
ใช่
อ่าเดี๋ยวไปดูเมนูกันว่าเฮ้ยที่นี่คาเฟ่เขามีอะไรให้เรา ได้รับประทานกันบ้างมื้อเช้าเนาะ เอาเป็นว่ามื้อเช้าและมื้อเที่ยงรวมกันไปเลยดีกว่า อ่ามาเลยสั่งเลย เดี๋ยวเรามาดูเมนูนะจ๊ะ สั่งเลย อร่อยทุกอย่างเนอะ บัตรตั๋วที่เราซื้อมานี่ก็สามารถเป็นส่วนลดได้นะส่วนลดค่าอาหารและเครื่องดื่มถูกไหมครับใบละ ยี่สิบบาทแน่โอเคไปเลยตามนั้น
โอ้แบบลดหมดเลยลดหมดไม่เหลือ
วอนแดซองตั้งอยู่ห่างจากตัวเมืองกาญประมาณ ยี่สิบหก กิโลเมตร ขับตามทางที่จะไปน้ำตกไทรโยค จากถนนใหญ่ให้เลี้ยวขวาตามซอยเข้ามา ก็จะเจอกับสวนดอกไม้ที่ตั้งอยู่กลางทุ่ง ฉากหลังเป็นภูเขาสูง สำหรับค่าเข้าชมผู้ใหญ่ราคา เจ็ดสิบ บาท เด็ก สามสิบ บาท แล้วก็เด็กเล็กฟรี และซึ่งตั๋วนี้สามารถนำมาแลกเป็นส่วนลดค่าอาหารและค่าเครื่องดื่มได้ในราคา ยี่สิบ บาทต่อใบนะครับ ที่นี่ก็จะมีมุมให้ถ่ายรูปสวยๆ เก๋ๆ ตกแต่งสไตล์เกาหลีย้อนยุค พร้อมด้วยสวนดอกไม้ขนาดใหญ่ ตัวคาเฟ่รองรับนักท่องเที่ยวได้เป็นจำนวนมากอะหิวเมื่อไหร่ก็แวะมา สั่งอาหารและเครื่องดื่มกับคนสวยตรงที่เคาน์เตอร์ได้เลยนะ ด้านขวามือของตัวคาเฟ่ถ้าเดินตรงไปสุดทางก็จะเป็นห้องน้ำที่แยกชายหญิง โอ้โอและแล้วอาหารเราก็มา หน้าตาดูดี น่าอร่อยทั้งนั้น อันนี้ไม่ค่อยหิวใช่ไหม อ่าเราก็อิ่มกันแล้วนะครับผมสำหรับอาหารเช้าแล้วก็อาหารกลางวันของเราไปเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเราจะไปแวะถ่ายรูปนะครับ ตามจุดต่างๆ แล้วก็รีวิวให้ดูกันนะครับ กับที่นี่คาเฟ่ชื่ออะไรนะ
วอนแดซองค่ะ
อ้าววอนแดซอง
วันเดซัง
เออโอเค เกาหลีเมืองกาญจนบุรีอ่ะไปจุดแรกเลยเราก็จะมาเจอกับเจดีย์หินของเกาหลีจำลอง หรือที่เรียกว่าซกกระทับ เดินมาเรื่อยๆ ก็จะเจอกับสวนดอกไม้หลากสีสันขนาดใหญ่ วิ่งถ่ายรูปกันเหนื่อยแน่เลยฮะ นี่มันโตโตโรอนิเมะญี่ปุ่นก็มี แต่อันนี้อาจจะเป็นเวอร์ชั่นหลีกเลี่ยงลิขสิทธิ์นิดนึงอ่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มจากสวนดอกไม้นะครับ สีม่วงดอกอะไรเนี่ยอะไปไปขึ้นกันไปคุณแม่ขึ้นไหม
บันไดสวรรค์ใช่ไหม
เออบันไดสวรรค์ใช่ไปกล้าขึ้นมากกลัวความสูงเปล่ามีข้อห้ามด้วยครับ อ่านว่า
โปรดระวังในการขึ้นลงบันไดเพื่อความปลอดภัยหากเกิดอุบัติเหตุทางร้านจะไม่รับผิดชอบ
ใช่ ถ้าสมมุติเด็กตกลงมาทางร้านก็ไม่รับผิดชอบนะครับ
อ๋อแต่มันไม่ชันนะ
ไม่ชานขึ้นไปเลยเนี่ย ดูสิ เออ เขารับน้ำหนักเท่าไหร่ ได้เท่าไหร่ ทีละคนหรือทีละหลายคน ตามไอ้หนูไป ถึงยอดไหมหนู ฮะ ไหน ไม่ไปไม่ได้แล้วใช่ไหมโอเค ไปไม่ได้งั้นลงมา มา มา มือมา มือมา ลงนะครับ อีกนิดเดียว อีกถึงยอดแล้วเนี่ย อีกนิดเดียวเอง อ่ะ ดูข้างล่างหน่อย อ่า ดูข้างล่างหน่อย โห สูงเหมือนกันนะ อ่ะ ลงไป ลงไป ค่อยๆลง นี่แล้วมุมนี้ก็จะเห็นคาเฟ่นะครับ แบบ สามร้อยหกสิบ กันเลย นี่เราจะเห็นทั้งคาเฟ่เลยนะ เป็นอย่างนี้ สวนดอกไม้กว้างมาก และนี่ก็เป็นต้นไม้ ต้นอะไรเนี่ยใบสีส้มจ้ะ ทำเหมือนเป็นใบไม้เปลี่ยนสี แต่ตรงนี้ครับถ่ายรูปสวยจริงอ่ะเดี๋ยวลองถ่ายรูปกัน และที่นี่ก็ยังมีให้บริการเช่าชุดฮันบก ซึ่งเข้ากับบรรยากาศเกาหลีแบบนี้ โดยจะคิดราคาที่ชุดละ สองร้อย บาท ซึ่งสามารถใช้ตั๋วเข้าชมมาเป็นส่วนลด ยี่สิบ บาทได้เช่นกันนะครับ มีชุดหลากหลายสีสันให้เลือกสวมใส่ทั้งไซส์เด็กและผู้ใหญ่แหมเรียกได้ว่ามาที่นี่แจ้งเกิดนางเอกซีรีส์เกาหลีกันมานักต่อนักแล้ว มีติมขายจริงเหรอ
ที่ยังไม่เปิด
อ๋อวันนี้เขาอาจจะยังไม่เปิดเป็นร้านขายติมแต่ยังไม่เปิดวันนี้ ไปต่อครับ ไปอันนี้จะเป็นสวน โซนด้านหลังนะ ซึ่งก็ไม่ค่อยมีคนเข้ามาโอ้ย สวยเลย อ่ากว้างด้วย แล้วด้านหลังคาเฟ่นี้นะครับก็จะเป็นภูเขาสูง ซึ่งต้องบอกว่า เหมาะสำหรับการที่ได้มาเที่ยวสวนดอกไม้ในฤดูหนาวอ่าซึ่งอาจจะไม่ได้หนาวจัดอะไรแต่ก็ยังเดินได้ถ้าแดดออกก็ยังไม่ได้ร้อนขนาดนั้นนะครับถ่ายรูปได้ชิวๆ อ่ะเรามาโซนด้านหน้าอีกครั้งนะครับผมก็จะมีนักท่องเที่ยวนะครับที่เช่าชุด ที่เมื่อกี้ที่เราบอก อ่ะวันนี้เวลาเราอาจจะไม่พอเราก็เลยไม่ได้เช่า
ค่ะ
เดี๋ยวเสียงเพลงมาจากไหน นี่ โอ้ เดี๋ยวเราจะไปถ่ายมุมนี้ซึ่งเป็นมุมลับเขาบอกว่าเฮ้ยเหมือนเรานั่งอยู่บนหลังคาตามซีรีส์อ่ะ
ปีนหลังคา อา แต่เราปีนหลังคาขึ้นมานะ
ใช่ซีรีส์ไหนเนี่ยเราก็ไม่ค่อยเดินเท่าไหร่เกาหลี <laughs> อ่ะขึ้นเลยลูก ไป ขึ้นได้ครั้งละไม่เกินอุ้ยสะดุด โอ้ยตกใจตกใจขึ้นได้ครั้งละไม่เกินสี่ ลบห้าคนติดลบหนึ่ง
ถึง อะ
เราก็ขึ้นมาที่จุดถ่ายรูปบริเวณหลังคานี่เขาจะทำเหมือน นี่หลังคาจำลองเห็นไหมนี่นี่แล้วก็ถ่ายไปพอเรานั่งเหมือนหลังคาเราก็จะเหมือนกับเฮ้ยไปอยู่นั่งหลังคานู้นเลยอ่ะเจ๋งดี อ่ะเดี๋ยวลองถ่าย sample กัน นะครับสองแม่ลูกก็นั่งอยู่บนหลังคาเลยโอ้โหสูงมากดูดูจากระดับพื้นมานี่โอ้โบกไม้โบกมือหน่อยโอ้โห นะตามรอยซีรีส์เกาหลีแต่เราก็ไม่รู้ว่าเรื่องอะไร ต้องมีสักเรื่องที่นั่งบนหลังคา เป็นพวกกำลังภายใน
อา ใช่
อ่าอ่าเวลาเหม่อหรือคิดอะไรต้องขึ้นหลังคาไว้ก่อนใช่ และมุมบนหลังคานี้นะครับ เราก็จะเห็นนู่นเลย ลมยักษ์ อะไรนะรถใส่ต้นไม้ใช่ไหมพร้อมด้วยสะพานแดงตรงนี้ กับอาคาร อ่ะเดี๋ยวเราจะไปมุมนู้นหน่อย นี่ครัว <laughs> เขาจะทำเป็นครัวเกาหลีใช่ไหม มีหอมกระเทียมไอ้หนู
คะ
ร้อนแรงไหมเราอ่ะ ไหนไหนร้อนแรงต้องมีพริก พริกห้อยคอเลยเหรอ อย่าคิดอย่างนั้นอย่าใช่เลย นี่มัน องคุลีมาน รู้จักไหม ไม่รู้จักเหรอ
ขวบคุณค่อน
ครัวคุณค่อน
ขวบคุณค่อนไง
โอ้โหนี่กระทะเดี๋ยวเดี๋ยวนี่เกาหลีเขาใช้กระทะอันนี้นะ
อะไรไหมคะ
นี่เขามีดองกิมจิเอาไว้
ไม่มี
เปิดไม่ได้เปิดไม่ได้
ไม่มี
อืมเอาไป สถานีต่อไปดีกว่า ไปบ้านหลังคาแดงเนี่ยไม่ใช่หลังคาแดงเออหลังคาแดงไงไปสถานีต่อไปบ้านหลังคาแดงตรงนี้ จริงๆหลังคาดำแต่เป็นจั่วสีแดง และตอนนี้เราอยู่กันที่สวนซากุระ ซากุระบานแล้วที่กาญจนบุรี ซากุระบานกันอย่างร้อนๆ นี่จริงๆมุมนี้สวยนะนี่ถ่ายภาพสวยมากเลยตรงนี้ฮะนี่ นี่มุมนี้ นี่ ว้าวเลย
กระต่ายด้วย เออ เออ
อ๋อเปิดดีๆเปิดได้ไหม
ไม่เอา
อ่านี่ไงเปิดแล้วปิดค่ะเดี๋ยวกระต่ายวิ่ง นี่ไงโอ้โห กระต่ายตัวสีเหลืองด้วยกระต่าย เฮ้ย อ้าวไม่ใช่นี่ นี่หรอกของแท้เลย
อันนี้ก็ของแท้
อ๋อของแท้นะ นี่ตัวนี้ล่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ยหนีหนีหนีกลัวกลัวหรือลูก หืม ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวใจดี ใจดี อ้าววิ่งกันให้ควักเลยลูกเขากลัวหนูแล้วอย่างนี้ หรือเขากลัวใคร
เขากลัวคุณพ่อ
<laughs> เขานอนกอดกันสองตัว ก็ฮะ
มันดูอุ่นว่ามันแบบ
ขู่ เออกระต่ายขู่แต่จริงๆนี่ข้างในเป็นกรงเขาไปดูไว้
เอ๊ะ
เขากินอาหารเป็นอะไรคะ
อะไรไม่รู้อ่ะ
อาหารเม็ด นู่นไงเขานอนอยู่ในมุมนู้นไม่ต้องไปแหย่เขาลูกให้เขานอนพักผ่อนเขา
อยากเล่นกับเขา
อยากเล่นกับเขาอืมเขาถามเขาว่าอยากเล่นกับเราไหมก่อนถามเขา
อยากเล่นไหม
ไม่ไม่ no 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 ไป
ว่าตอบเอง
<laughs> อย่าไปกวนเขาเขานอนเขากลางวันเขา เหมือนหนูว่าต้องนอนกลางวันตอนเด็กๆฮะอนุบาลไม่เคยนอนกลางวันหรือ
ไม่เคย ไม่เคย
โอเคครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปรีวิวคาเฟ่
วอนแดซอง
คน
วอนแดซองจำไม่ได้สักทีผมว่าโอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับอย่างนี้คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน
บ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะบ๊ายบาย
บายบาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ